ถ้าหากข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินดูหมิ่นเหยียดหยามบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณผู้มีอุปการะคุณพระโพธิสัตว์พระอริยะพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ในทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขออ้างอิงบุญบารมีพลานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ทรงอุบัติขึ้นแล้วทั้งในอดีตปัจจุบันและจะเสด็จอุบัติขึ้นในอนาคตอานุภาพแห่งพระธรรมและอานุภาพแห่งพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกองค์ได้โปรดเป็นสักขีพยานในความสำนึกผิดการขอขมาลาโทษและการถอดถอนความปรารถนาในครั้งนี้หากข้าพเจ้าได้เคยปรารถนาสิ่งใดต่อไปนี้และยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาก่อนข้าพเจ้าขอถอนความปรารถนาดังนี้ถ้าข้าพเจ้าเคยปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หรือผู้บารมีของพระโพธิสัตว์ปรารถนาความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครสาวกพระเอตทัคคะสาวกปรารถนาการบรรลุมรรคผลต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งหรือปรารถนาการท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัตยาธิษฐาน
ถอดถอนความปรารถนา
เหล่านั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยอำนาจแห่งทศบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรมาขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจอริยสัจแจ้งชัดในโพชฌงค์ดำเนินไปในมรรคจนสามารถเข้าถึงผลคือความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดประจักษ์แจ้งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ฉับพลันทันทีด้วยเทอญ